กฎของความรักคือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา ความไม่เข้าใจกันคำนี้แหละค่ะที่ทำให้คนที่รักกันตัดสินใจเลิกรากันไปอย่างง่ายดาย เราเคยลองมานั่งคิดไหมคะว่าอะไรที่ทำให้คุณและคนรักเดินมาถึงจุดนี้ได้ ลองเอาคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราไปใช้ทบทวนความสัมพันธ์กันดูไหมคะ มีวิธีที่ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงจะบอกต่อไปนี้ค่ะ 1. คิดว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ การที่คนสองคนต่างพ่อต่างแม่ต่างการเลี้ยงดู อันนี้เป็นสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจค่ะ ถ้าเราเรียนรู้ถึงจิตใจเขาว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ พฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้ คือรู้ที่มาที่ไปของการกระทำ เราจะไม่โกรธเขาเลย ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจตัวเราเองด้วย ต้องเป็นความเข้าใจที่เกิดจากคนสองคนรู้จักสังคมของเขา และเขารู้จักสังคมของเรา 2. ไม่ใช่ต้องติดตามกันไปทุกครั้งจนทำให้อึดอัด คนรักกันไม่จำเป็นต้องไปไหนด้วยกันตลอดนะคะ หรือไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจเลยว่าเขาจะไปไหนกับใคร ควรจะทำแต่พอดีค่ะ เช่น ถ้าเราไม่รู้จักเพื่อนของเขาเลย อาจจะทำให้ความรู้สึกระหว่างกันมันขาดขาดหายหายไป เวลาคุยกันเรื่องเพื่อน ก็มักจะต่อกันไม่ค่อยติด เวลาเขาไปไหนกับเพื่อน ก็ไม่อยากจะให้เราไปด้วย ให้คุณคิดเพียงว่าการที่เขากลับไปเจอเพื่อน ก็ไม่ได้ทำให้เขารักคุณน้อยลง ถ้าเขายังคงซื่อสัตย์ยังเป็นห่วงคุณอยู่ แต่บางทีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะเกินไป ก็อาจจะอยากกลับไปใช้ชีวิตอีกแบบกันบ้างเท่านั้นเองค่ะ 3. อย่าคาดหวังว่าอีกคนจะมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายให้เรา การที่คนเราอยู่ด้วยกันให้คิดแค่ว่าเรามีเขาอีกคนเป็นเพื่อน เพื่อนที่รักกัน ดูแลกันก็พอแล้ว อย่างอื่นถ้าเราอยากได้ อยากเป็นอะไร ก็ต้องหาเอง ไม่งั้นเราก็จะคาดหวัง และอาจจะทำให้เราเสียใจ บางเรื่องคุยกันกับเพื่อนแล้วเข้าใจได้มากกว่า อย่าไปน้อยใจเลยนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับเพื่อน แต่ละคนจะมีอิสระระหว่างกันต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่ส่วนตัว เพราะคนเรามีความสนใจที่หลากหลาย ถ้าเราไม่ปล่อยให้เขาเป็นอิสระเวลาอยู่กันไปนานๆแล้ว ก็อาจจะทำให้ชีวิตเริ่มเบื่อ อึดอัดกันมากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องรู้จักหาความพึงพอใจในชีวิตของตัวเองด้วยค่ะ การใช้ชีวิตคู่ให้หอมหวานและราบรื่น เอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้ความพยายาม เพราะอะไรก็ตามที่ต้องใช้ความพยายามมาก มันจะเหนื่อยค่ะ ให้คิดแค่ว่าถ้าเราทำแบบนั้น เขาจะรู้สึกยังไง การเอาใจเขามาใส่ใจเรา หลายๆเรื่องเกิดจากคนสองคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัว เรื่องสังคม เราต้องแชร์กันนะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ